สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda NM4 นะครับผม เอ็น เอ็ม โฟร์ เนี่ยเป็นรถที่อยู่ใน อ่าหนังเรื่อง อ่า ไรเดอร์นะครับตระกูลไรเดอร์คือตระกูลมด X นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่า ตัวยอดมนุษย์ตัวไหนขับนะครับ แต่ว่ามีแน่นอน นะครับคันนี้รถสีเดิมนะครับ สีเดิมเป็นสีดำด้านนะครับ ออกเทาๆหน่อย แล้วก็ ติดสติกเกอร์ทำสติกเกอร์ติดเป็นลายของ H ทู ซี นะครับ ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ สวยแปลกดีนะครับ ธรรมดารถสีดำด้านนี่ก็จะดูมันหม่นๆหน่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พอมีการตัดสติกเกอร์ ทำลายลงไปเนี่ยทำให้รถดู มีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ มีอะไรดูดีดดูแล้วมันดูแบบ ดูดีขึ้นนะครับ ล้อนี่ลูกค้าพ่นสีนะครับพ่นสีแบบลอกได้นะครับ สีที่แบบพ่นลอกได้นะที่เขาโฆษณากัน ถ้าไม่ชอบสีส้มก็ไปลอกออกแต่ผมว่ามันก็ตัดดีกับลายสติกเกอร์ ซึ่งมันลงตัวทั้งหมดอยู่แล้ว รถคันนี้มือเดียวในเล่มนะครับ ประวัติดีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบเหมือนออกรถใหม่นะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ล้มแปะยังไม่มีเลย นะครับ รถสภาพดีมากนะครับ สภาพดีมาก อันนี้ให้ดูรายละเอียดรอบคันก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ที่ร้านมีสองคันนะครับ มีสีขาวอีกคันหนึ่ง จอดอยู่ข้างในนู้น อันนี้ให้ดู อ่าสีดำนะครับ ถ้าไม่ชอบก็มีสีขาวให้เลือกซื้ออีกนะครับอ่าเบาะนะครับ สามารถจะปรับพนักพิงขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ได้หลายระดับอยู่นะ ผมชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่า เบาะมันปรับเอนได้นี่แหละเวลานั่งขับนี่ก็อารมณ์แบบ ขับยาเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัวยึดโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ ผมว่าเดี๋ยวต้องเอาออกนะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้ตัวเกาะมือถือมา อันนี้ไม่ได้เจาะนะครับ เป็นตัวหนีบหนีบเข้าไปที่ตัว ตัวบาร์แฮนด์อย่างเดียว รถผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับพอดีช่วงหลังร้านล้างรถประจำเลิกล้างแล้ว เจอโควิดเข้าไปเศรษฐกิจทุกอย่างมันก็แย่ไปหมด อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ ตัวเรือนไมล์ตัวนี้มันปรับแสงปรับสีได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเฉดสี ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้า เฉดสี แต่ว่าส่วนใหญ่ผมตั้งชอบตั้งออโต้นะ พอตั้งพอตั้งออโต้เนี่ย อ่า มันก็จะ เวลาขับโหมดสปอร์ตมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเข้าเกียร์ว่างก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวลองให้ชมกันดูดีกว่า อาชา โอ้โห ตำแหน่งท่านั่งที่ดีมาก นะครับ กระจกก็ค่อนข้างจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถึงแม้ตัวช่องกระจกจะเล็กนิดนึง นะครับเมื่อนั่งขับเนี่ยสบายๆเลยนะครับเหมือนขับยาน พักเท้าเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ มีให้วางได้สบาย เบรกด้านหลังอยู่ที่เท้าขวานะครับ ไม่มีเบรกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชินก็สามารถไปเบิกกระปุกเบรกของ Honda รุ่นอื่นมาใส่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร อันนี้เป็นเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างก็แน่นอนครับเร่งได้ เครื่องแน่นๆนะครับ แน่นอนครับเพราะรถมันวิ่งน้อย ตบเกียร์ปุ๊บ ไฟเป็นสีฟ้า เข้าโหมดสปอร์ตปุ๊บ ไฟเป็นสีชมพูนะครับ ต้องบอกว่าขับง่าย เดี๋ยวลองขับให้ดูกัน ปิดอย่างเดียว ขับมือเดียวมันขับสบายนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ต้องถือว่าดีนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็มีเกียร์ให้เล่นได้หลายเกียร์นะครับ ขับมือเดียวเลย ครับ เหมือนขับยาน นะครับ ไฟก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้ชมจุดอื่นกันบ้างนะครับ จบปุ๊บไปขอทางมาเลยดีกว่า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ดิสหน้าเป็นดิสเดี่ยวนะครับ Honda ชอบทำดิสเดี่ยวมา ผมก็คาดหวังว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ น่าจะทำดิสคู่ แต่ก็เป็นดิสเดี่ยวอีกเช่นเช่นเคยนะครับ ด้านหน้าเก็บของได้ซ้ายขวานะครับ ด้านนี้ต้องใช้กุญแจเปิดล็อกได้ ข้างนี้ล็อกไม่ได้นะครับ อย่าเก็บของมีค่าไว้นะครับ มีชุดเครื่องมือครบนะครับพวกเอกสารทุกอย่างอยู่ที่ร้านนะครับ สติ๊กเกอร์ไม่ชอบลอกออกได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีอะไรกับรถ ไม่ได้ตัดที่รถนะครับ ตัดด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็มาติดที่รถอีกทีหนึ่ง โอเค ดู สภาพโดยรวมทุกอย่าง ทะเบียนกรุงเทพนะครับ รถมือเดียว ทุกอย่างก็สมบูรณ์สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นสแตนเลสนะครับ ก็ดูพรีเมียมดีมากเลยนะครับสำหรับงาน ก็ถ้าสนใจยังไงก็ มาดูได้ คันนี้นะครับในตลาดตอนนี้เนี่ยที่เห็นเห็นขายกันอยู่ก่อนหน้านี้ผมก็ขายอยู่ สามแสน กว่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงโควิดก็ปรับราคากันให้มันดูน่ารักหน่อย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเท่ากันทั้งสีดำและสีขาวที่อยู่ด้านในนู้น เพราะฉะนั้นใครหารถรุ่นนี้ขี่อยู่นะครับ นั่งสบายแปลกแน่นอนนะครับ ขับไปไหนนี่เขาเรียกว่า มันเป็นยานแม่เลย นะครับ ก็มาดูมาลองกันได้ที่ร้านตะเบิ้ลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้าน ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ผมเคาะเองขายเองทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถสวยๆที่ร้านเรามีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ มาดูแล้วก็ มาสอบถามกันได้นะครับ รถก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับ ถึงแม้เราจะขายรถเร็ว แต่ว่าเราก็ซื้อรถเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ สนใจยังไงก็มาดูได้ที่ร้านตะเบิ้ลนะครับ ศูนย์ แปด อ่า ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม